ลงมานี่เดี๋ยวลุก เดี๋ยว พึ่งอะไรมู
พรุ่งนี้บอสด่วนเหมือนกันพรุ่งนี้มีงานเช้าที่ขอนแก่นนะครับน่าจะมาดู ก็ได้ครับผม
นี่ให้น้องใส่
นั่นแต่ไงเนาะ
หนึ่งสองสามยิ้มครับ ครับผม
เค้กแซ่บบ่ ตั้งแต่มาเลยครับมาเลยครับเนี่ย มาละครับใส่กล่องไหนเนาะ ว่าปี
อันนี้ไม่ตะไคร้
มองผมไปเลยนะ มองหัวเข้า
มองเข้า มอง
สวัสดีครับ สวัสดี1,000 ท่านครับผม
ถ่ายให้เลยลูกถ่ายยัง ถ่าย
อันนี้ผมไลฟ์สดครับผม
โอเคแล้วเนาะ
สวัสดีครับแชร์ให้แล้ว หนึ่งสองสาม ครับ
มาปีเลยป้าไก่มา ได้ครับ
หนึ่งสองสาม ยิ้มครับ ครับผม หนึ่งสองสาม ครับผม
ครับ
1,400ครับผม
แม่ดูก่อน ขอปีใหม่มา
ปังปังค่ะครับผม นี่ครับซื้อครบ450 บาทลุ้นทองนะครับผม
เปล่าหน่อย
ทองแท้มีใบ ประกันพี่น้องซื้อปุ๊บก็สิมี ไล่ซื้อ
ออกหรือยังนี่โกกีทอง
หยอดลงนี้
ป๊าด
ลูกค้าซื้อเป็นหมื่นเป็นวิ่งอะไรให้บอก
หรือเขาต้อง
ถ้าเราจับได้แก้วได้เค้กได้น้ำพี่เหมือนทุกคนเลย
ตีตัวแก้วเบอร์อะไรมัน
แก้วหมดแล้วเหลือแค่นี้ทองเนี่ยคนที่มาวันที่4อาจจะได้ คนที่มาวันที่4อาจจะได้
เราปีหน้าอะไรบ้างนะ
เป็นแค่วันที่1วันเดียวจ้า
ป๊าด คนเอาเงินเอาทอง
ถามอยู่ว่ามีใครอยากทำโอทีไหมวันที่1ไม่มีใครอยากทำหรอกว่า
วันที่หนึ่งก็เป็นวันเขาจะแบบกินเลี้ยงนั่นแหละ คุณจับไปใครจับไป มาจับเลยฮะทองรออยู่ ทองห้องคืนอยู่นี่มาออกเธออยู่นี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เข้าร้านนะครับ วันนี้วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ลูกค้ากะซีเบลเบลแบบว่ามาถ่ายรูปต้องกัน แบบ feel แบบว่า มื้อนี้อากาศดีพร้อมพี่น้องไม่ค่อยแดดครับมื้อนี้อากาศไม่ค่อยแดดพร้อม เหมาะกับการที่แบบว่ามาถ่ายรูปที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะฮะ ครึ้มๆนิดนึง ให้ลูกค้าไปถ่ายดูให้ยัง อยากไปจางมาเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ อุ้ยลุ้นทองลุ้นทอง ให้ได้ทองไงเด้อ ซื้อของครบ450นะครับจกทองนะฮะ บนเขาอาจจะผมจะให้กันเนาะ ฟินแลนด์คาเฟ่ของดีเมืองอุดรใช่ฮะ อันนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ที่หน้าร้านนะครับพี่น้อง มื้อนี้เขาร้านซุ้มเมือละ ก็ มันผ่านพอดีคอนเสิร์ตผมอะสมมติว่าผมไปคอนเสิร์ตที่ จังหวัดที่มันต้องผ่านอุดรอะผมก็จะแวะนอนอุดรก่อน ถ้ามือเนี่ยต้องคันมือเนี่ยต้องนอนต้องผ่านอุดรปุ๊บนอนแวะอุดรปุ๊บเข้าร้านจักน้อยแหละครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ไปรับลูกมาเล่นด้วยเหรอคะ ติดตามตลอด
ไปคอนเสิร์ตซูมือ ซื้อกระบาลนั่นมาครับนี่
ใช่ค่ะ
มากันสองคนเหรอครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละทุกคนก็คือผมมาทุกวันแต่ว่าบางวันก็ไม่ได้มาเพราะถ้าเกิดคอนเสิร์ตมันไม่ได้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะอันนี้นะครับ มืออะไรใช่ไหมฮะนี่
ครับ ไปช้อปปิ้งเซ็นทรัล
ช้อปปิ้งต่อขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
เค้ก
แซ่บอยู่นะอร่อยเนาะได้กินแล้วช่องไหมมันได้ชิมไหม
นี่แหละเค้ก
อร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อยมาก
ขอบคุณมากครับ
signature ใช่ไหม
signature ของร้าน มีอันเดียวด้วยไม่ signature
ไม่ได้ทองกลับบ้านเลย
ได้อะไรอ่ะไม่ได้อะไรเหรอได้บ้างเปล่า
ได้กระดาษเปล่า
โอ้ย ขอบคุณหลายด้วยครับ Thank you very much Bye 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 ไปละ เพิ่นมากัน แต่สารคามพอพี่น้อง มาสารคามสวัสดีจ้า กินเขาไป
กินแล้วยังแต่เขาแรง
คือ
ไปใส่มือเนี่ยมันต่อ
ไปบ้านดุงมาแรงบ้านดุง
มันดุมบ่
เมื่อไหร่ก็ไปก็ไอ้บิ่งสุพลังงาน
เอามันไปยัง
ไปเล่นน้ำกันนี่แหละมือนึง
โอ้มันสร้างไปแต่
เอา
ส่วนมันไปอยู่น้ำแน่
เฮ้ยเขา มีความรักเขามีแฟนมีอย่างเขาจะไปได้อย่างเนาะ
แม่นอยู่
เขาอยู่น้ำแฟนเขา
แม่นอยู่บ่
ไอ้จีเมียนตัวเนาะไปรุ่นเนาะ
เอา มาสร้างว่าแต่มันบ่เคยมาหาตายจักเที่ย
เอา ก็อย่างดอก
นั่นละ
ตามภาษาวัยรุ่น
เออตามภาษา
ตามภาษาวัยรุ่น
เจ้าก็สำบายดีกว่า
สบายดีป้าเหมือนเดิม
เอาแต่เงินมัน
เอาทุกอย่าง
เอาอย่างอย่าหาว่าไหน
เอาทุกอย่าง นี่นะคะบรรยากาศที่หน้าร้านนะครับปิดวันเดียววันที่1เราจะติดป้ายไปอยู่เปลี่ยนแปลงไม่ก่อนไม่บอลบอลจะกวาดอันนี้นะ ใบไม้มันร่วง เอาไม่รดน้ำต้นไม้ทำไมมันร่วงจังวะ บอก แปลไม่กวาดแม่บอลได้ไหม เอาไม่กวาดแม่บอสบิ๊กนะ วันนี้ก็จะแบบว่า คลึกครื้นวันเสาร์นะครับ น้ำแสบบอคุณแม่น้ำแสบบอ แต่ซิมเค้กหรือเปล่านะ รสช่องอร่อยไหมฮะ <laughs> อุ้ยพนักงานเช็ดโต๊ะขนาดเช็ดโต๊ะยังหล่อขนาดนี้ดูสิ นะ ฟ้าใส วันนี้ฟ้าสว่างสดใสครับ ร้านจะหยุดวันที่1วันเดียวเนาะจะได้บอกจะได้โพสถูก ผิดวันที่1ออกแล้วพี่ออกแล้วพี่ออกคุณนุ่น
อย่าให้ลูก
บ้านที่เป็นยังตัวนี้มันอีไก่ไปถือนั่งกินเพื่อน เปิดทุกวันแต่จะปิดวันที่1เนาะ1 มกราปิด1 มกราพี่น้อง <coughs> ปิด1 มกรา มีบางร้านร้านกาแฟเปิดใหม่ซื้อ1แก้ว แถม1แก้วอ๋อ มันก็แล้วแต่โปรโมชั่นเราจะบอกก่อนเอง
บอกผมมีขวดหรอก
บอกมันอีกทีเดี๋ยวเบิ้ง เบี้ยมันกว่าประสาท
กวด ทางเทิงน้ำครับเอ้ทางเทิง
เอา มือแรงมันดุงเด้อเบียนเลยบอกมันเรียนงานกาซาบันดุง
มาเล่นงานกาชาดบันดุงนะครับผม อุดรธานี
เอามัน สีว่าตอนนี้มันมีคนหดตามยังบ่ทุ่มเนี่ย
มันโดนเอ บอสใจดีมากเบ้นจะกวดก็ไม่กวด
มันไม่กี่บ้านคนบ่เนี่ยดูไปไหม
ใจดีมากๆ
เก็บจะว่าไงบ้าง
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับ แถวไหนของขอนแก่น
อุดรจ้า อุดรธานีจ้าเงี้ย
สวัสดีจ้า
โอ้ยฟังนี่ฉันจะเห็นภาพพี่
ขยันแท้คนอะไร
คนอุดรจ้า
ฟาดแล้วติดแล้วนี่
ฮะ
ติดอยู่ไหน
กินอะไร เอสรอ ได้
ผู้ชายทำงานบ้านเก่งสุดยอดครับ
อะไร ชีวิตจริงกว่าประชด พนักงานเนาะ
บอกขยันมาติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่เพจบ่าวอุดรแล้วทำอะไรเจริญรุ่งเรืองครับผม
บอสก็อยากแบ่งเบาภาระให้ทุกคนบ้าง
ต้นไม้ขาดน้ำ
เห็นไหมเขากลัวบอสเนี่ยเขารีบออกมาช่วยบอสเลยเห็นไหมนี่ปะ พนักงานดีเด่นแห่งปีเจ้นี่ พนักงานมาสายแห่งปีบอก
มันถืออันควบมอนเอนี่มันก็คูเฮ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 ลงมานี่
แค่มันโดน เมื่อมันเป็นหน้าหนาวหรือเปล่าวะ เกี่ยวไหม
โอ้ใบไม้ผลิว่ะ
แม่เนี่ยไม่ผี
โอ้คือผีคักแค่
ไม่ผี
มันเดี๋ยวไปส่งอัน
สวัสดีครับเชิญครับเปิดครับ มาเลยครับ
ครับ
หาไม่เจอเหรอฮะ แล้วก็ถือให้มีคนเดียว
มาเป็นลูกเขยแม่แม่พะนี่
ถ้าผมมาไหน
อยู่อันมองอันท้ายรูปบักลายนึงมันปิว
ทำไมอ่ะ
มองหันทางขางเหียเต็มอยู่ สวัสดีค่ะรดน้ำต้นไม้หน่อยจ้าน้องเบนโอเคครับผม
อะไรเบี้ยน
คนดู2,600ครับผม เขาหยิบเปิดน้ำได้ปะนี่
มันรถสู้อยู่ มันจะเปียกใส่ข้างหน้าเลยเขาจะเหยียบโบราณ
ก็นี่เหยียบพอแล้วยังอดเลิกงานค่อยอดนะครับ
ตัวแรก
มาลำพูนเชียงใหม่ น้อยๆอยากเจอบอส ไป
ไปลำพูนอยู่นี่เฮ้ย
เชียงใหม่
พะเยา เชียงใหม่ พะเยาเชียงใหม่
ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงบัดต้นนี้คือบ่อันเหียบ่หยัง
อันนี้ต้นของจริงนี่อันนี้ของปลอมอันนี้ของจริงมันเป็นอย่าง อันนี้เขาดูได้ยังดี
บ่เหียเลย
พนักงานกวาดร้านรอพี่น้อง คนกวาดร้านรอปะ
รอมาก
ไปอยู่สลายได้ไหม นี่ไงคัปเปอร์หาอย่างนี้
กำลังกวดพี่น้อง
เพราะมันหล่นเพราะว่า ไม่เกี่ยวกับต้นไม่เกี่ยวกับจบแล้วเพราะอันนี้ก็
ฤดูใบไม้ ร่วง
นี่เราไม่ได้ถึงน้ำหรือเปล่านี่
นี่หดบ่ ต้นไม้ชอบลมไหลไม่ชอบแดดจัด
อันนี้ชอบร่มเหรอ
น่าจะชอบ
เอามันก็ปลูกจะแดดได้อย่างนี้น้ำมัน สวนน้ำอย่างนั้นแดดได้หนึ่ง
น้ำละมั้ง
ดาวอะไรได้เพียน
พักอิ่มค่ะเธอ
เอาน้องไปเต้นด้วยบอสสัน โอ้ยให้เขาชงกาแฟเถอะให้เขาเต้นได้ไงเขาชงกาแฟเขาก็อันนี้แล้วเขาเหมาะสมแล้ว แม่ลูกค้ากำลังมาเดินมาเรื่อยๆนั่น สวัสดีจ้าขอถามว่า EP รถตู้เนี่ยวันที่5ประจ้าแม่นครับ EP รถตู้วันที่5แต่ว่ากับ เปิดขายแล้วเด้สามารถซื้อได้เด้พี่น้อง EP นี่หาเปิดขายแล้วเด้ ใบร่วงแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมป้าแม่ก็เปลี่ยนอ๋อเสร็จแล้วเป็นฤดูของเขาเนาะเป็นตามสภาพอากาศเนาะ สวัสดีครับเชิญครับเชิญตั้งแต่เลยครับ ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าเข้าร้านวือวือ บอสน่ารักน้องเบนก็น่ารักกระซาน
ขอบคุณครับ
อันนี้อะไรวะ
ไป
เล็กติดปิดยุดบอก
นี่ยังมีหลายจำไม่ได้ ติดมุดส่วน
ข้างร้านต้องมีร่มกลางมีจ้าแต่ว่ามัน ไม่แดดแล้วก็เลยหุบร่มมันไม่แดดแล้วก็เลยหุบร่มพี่น้องปกติมันจะมีร่ม กลางตรงนี้นะครับ บานนี้พอมันไม่แดดเราก็เลยหุบร่มนี่เดี๋ยวร่มมันเป็นร่มฝรั่งเนี่ย มันจะเป็นแบบกลางออกมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นกลางอะไรพี่น้อง มันจะเป็นกลางเลยนะครับ กำลังจะไปกินเค้กยังเหลือบนอกพอนะ เค้กหรอ หมดไปบางอย่างบางอย่างก็เหลือบางอย่างก็หมดนะครับ เหลือบางอย่างพี่น้อง เค้กเหลือบางอย่าง นี่ไม่รุนมาถ่ายรูปผู้สาวสำหน่อย ไปต่อยไอ้ไต่ดีดีพี่น้องผู้บ่าวกับมี่ ไม่รู้ บอกให้โทรหาเธอมันโทรมาหาใช่ไหม โทรหามันดิ
เดี๋ยวก็รถ
เอาไปมากเลยสิเดี๋ยวออกความห้อง เรื่องอะไร
ออกกี่โมง
บอสผมยาวแล้ว
แต่งานมันอยู่อำเภอนี้ไม่ใช่หรอ
มันดุง
เออมันอยู่
แต่สิว่าได้เป็นน้ำเล่าครับผม
ยิ้มหน่อยนะคะ
เมนูไหม
แวมเป็นใครเป็นเนา
สาวโอบกวนส่งประสุกันเลยถือปล่อยไปเทือนหนึ่ง
เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวมาครับสวดป่ะนี่ขึ้นไปไหนกันท่าน
โอบกวนสู้กันเลยถือปล่อยไปเทือนหนึ่ง
สุกบ้างให้แล้วป่ะนี่
บอกว่าตั้งใจทำงานนะถ้าไม่ตั้งใจไปนอนเล่นอยู่บ้านเลยมาสิหลังก็เลยให้
ฮัลโหล โอเค
งั้นเราใจดีกับใจดีเนี่ย สวัสดีค่ะ
เวียนนี่น่าทานมากอันนี้คืออะไรอ่ะ ขโมยช็อกโกแลตเหรอ
รถตู้ไหน
เอาไม่ได้ใช้เป็นคู่สิ
แล้ว อ๋อแกให้รถตู้ออกมารับ5 โมงเย็นก็จะไม่ไกลไปหรอรถตู้อยู่ไหน
รถตู้ใส่
รถตู้ทีมงานจะมารับ5 โมงเย็นที่บนวางแผนไปแล้ว
อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
เอาตามที่เขาวางเลย
ตามที่บนวางแผนนั่นแหละถ้า5 โมงเย็นก็โอเคอยู่ ยุ่ใส่หนัง สู้กันไปกินแต่ละละอันเกียวละ300แต่สมมติไม่กินเกียวละ70 บาทของฉันดอก
เออบ่มาถ่ายคลิปยัง
วีคก่อนน้องสแตมโตเกียวมิวสิก
อีน้ำตาอีแต่บ่มากินข้าวฟรีกูบอกมึง
เปิดลำโพงเลย
กูไรสวดอยู่
ไปกินแก้วละ 300
กูด่ามึงแล้ว มึงไปกินแกละ300แพงๆนั่นน่ะบ่ได้ประโยชน์ประโยชน์อย่างนั่นน่ะ
เออโอเคโอเคโอเค
ป้าไปกิน300ตี พูดซื้ออยู่หออะไรแต่ว่าพูดราคาอะไรอยู่
เซลเซล
มันไม่กินอีเลียล่ะ
บอสมอเป็นคนแกหรอบอก
ไปแล้วไปเมื่อเช้าแล้ว
ตอนนี้ของเริ่มเบิดเลย มัทฉะเขาจะหมดแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่วันนี้ถึง31เขากลับบ้านเขามาเยอะไงคือ ลูกค้ามันตรงกรุงเทพที่เขามาเที่ยวก่อน
ให้สั่งไหมสรุป
ปิดวันที่1วันเดียวเพราะว่า30 31นะคนมาจากเมืองนอกเมืองนากรุงเทพกรุงไทยนะเขาสิมากินหลายก็เลยบ่ได้ปิดพี่น้องแต่วันที่1อะปิดอยู่เพราะเขาพากันปาร์ตี้อยู่บ้านแล้ววันที่1อะ บอสใช้เวลาได้สดช่องเสียงหายเดี๋ยววันนี้เครื่องบอสไหนเครื่องเบนน่าจะมีปัญหา
บอกให้ใช้ไปเถอะ
รับออเดอร์หน่อยเลยค่ะ
เอ้ามีคนได้จับทองใช่ไหม
เบสเอาอะไรไหม พ่อไปถ่ายรูป สวัสดีครับเชิญได้เลยครับไปให้ลูกค้าสั่งก่อนดีกว่า ให้ลูกค้าสั่งก่อน ภูมิใจแทนขอบคุณนะครับ ชั้นสองก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดมา พาเบอร์น้องอัพเปิดใส่น้ำแข็งดีกว่า
มือเขามาตรวจถ้าเป็นมือทั้งตาผมมือตาเล็บอย่างคอนั่น อย่างเขาว่า
คนอะไรสะอาดซ่านเหมือนอาบน้ำวันละ8 รอบ
คนอื่นจ้า
คนอื่นจ้า
เขาออกมาใส่ให้ไปบอก เขาออกมาใส่ให้ไปบอก
อย่างไร
หมอไฟอันถูกยกทั้งเข้าทั้งอันทั้งพนักงานเขาเข้าไปถูกยก
พนักงานเลยมาไฟเหรอไม่ต้องห่วงหรอกขนาดบริษัทบอสยัง
ขนาดที่นี่ก็ยังโดนยกเลย
แปดคูหายยกหม้อไฟเลย ลืมใจ <laughs> อุ้ยน้องน้ำตามาคาเฟ่ทุกวันเลย พี่ปกติมาก บอสผมยาวตัวรอใช่ครับ ขนอกไปรุ่นกับนั่งดี ขนอกบ่หอนเฮากังเฮาเอาหุบลงบ่หอนมันบ่ หุบลงมันไม่ร้อนแล้วใช่ไหม
เขาลูกค้าเลยบอกให้เอาออกเพราะมันมืดแดดไม่สวย
มัน
ลูกค้าบอกให้
ประแดดมันบ่ตอนนี้มันนี่มันประแดด ประแดดกับหุบได้อยู่ดอกถ้าว่าขันแดดกับสมบังอยู่ มาค่ะน้องน้ำยิ้ม น้ำยิ้มมาเลยค่ะ โอ้ย
ขาย
ครัวซ่องมันเสา
คนกลับบ้านมาแล้วลูกค้า
คนกลับบ้านด้วย ก็ลูกค้ามาจากเทพอะไรตัวเลยเมื่อกี้
เค้กมาส่งอีกทีที่30เค้กมาส่งอีกทีที่
วันนี้มีอะไรหมดบ้างคุณโกกี
วันนี้มีเค้กชาไทยหมดแล้วก็มี
ชาไทยหมด เผือกหมดลอดช่องเหลือ
ได้อยู่เพราะว่าเราสั่งมาเยอะเพราะว่าเรารู้ว่า
เผื่อว่า
กระชาไทยแบบเกินคาดไปเลยนะไม่คิดว่าคนชอบ ชาไทยก็คือ
ชาไทยกับคือคนมากันบอ
ใช่ตอนนี้นะเราขายเค้กได้จะ4,000 ชิ้นแล้วก็คือ
ป๊า ด
คนทำเค้กก็คือจะใส่เปลือกแล้วนะ
ไม่ถึงเดือนนะนี่ ขายเคซีพันชิ้นเหรอพี่น้อง
ใช่แล้วก็จะได้เป็นของดีมาอุดรแล้วนะคะ
เร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ไม่เกินดาวหลังปีใหม่เขาก็จะเอาป้ายมาให้เลยนะใหญ่ๆเลย
ถ้ามัน เวลาคนมาอุดรเขาจะถามว่าถ้าไปซื้อมันจะขึ้นร้านเราใช่ไหมของดีเมืองอุดร
ใช่ใช่มันก็เขาก็จะไปลง
แต่ว่าหมดยังไม่ตรงเท่าไหร่ร้านเรายังไปที่สเนียนอยู่นะตอนนี้
กับในราคาเนี่ย
ฟินแลนด์คาเฟ่น่ะหมดมันไปขึ้นอยู่หนาราชภัฏ
แต่ว่าต้องบอกกันว่า บางหลายๆร้านที่เขาเปิดมาเป็นปี2 ปีก็ยังไม่ได้เลยนะเพราะว่าไอ้มันต้องแบบการันตีด้วยแบบ
ก็ยังไม่ได้
feedback ด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบยอดด้วยอะไรใช่ผลการตอบรับ
การตอบรับ ของลูกค้า ของจังหวัดด้วยเนาะเขาก็มีการตรวจสอบได้แหละว่าเป็นของดีรีบอเฮ้ยฟินแลนด์คาเฟ่จะเป็นของดีเมืองอุดรแล้วเหรอนี่
เปิดได้หนึ่งเดือน
ฟินแลนด์คาเฟ่จะเป็นของดีเมืองอุดรแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัว
เปิดได้เดือน เพิ่มไปไหมไม่เปิดได้หนึ่งเดือนมันไม่มีจริงๆนะ
ไม่มี
บางร้านแบบเปิดเป็นสิบสิบปีถึงจะได้เป็นแบบรางวัลแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ของดีเมืองอุดรเธอ
ประมาณนั้น
ขอให้เป็นของดีเมืองอุดรอีกอย่างนะคะรอค่ะเขาบอก ถ้าเกิดได้
ตอนนี้เขา
ถึงจะมากินไงได้ของดีก่อน
เพิ่งแจ้งมาเมื่อวานว่าเขาเสนอเข้าที่ประชุมแล้วก็คือผ่านแล้วแหละเดี๋ยวเขาจะออกมาเดี๋ยวเขาจะแบบจะออกมาแบบน่าจะมาอีกรอบนึง
มันก็เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องอันนี้อย่างนี้
ลาเต้เย็นครับ
แต่เป็นร้านกาแฟที่ขายเค้กดีนะคะร้านเรา
ลาเต้เย็น ใช่
เป็นร้านกาแฟที่ขายเค้กดีมาก
แล้วเป็นร้านที่ไม่มีที่จอดรถแต่คนก็ม่วนมาสุดๆ
คนซื้อกลับบ้านทุกวัน
เลยแล้วแกเป็นไงบ้าง
ก็ออกฉ่ำ
ฉ่ำใช่ไหม
ก็ได้อยู่เรื่อย
คนอุดรแบบบางทีไม่มีเวลาแบบนั่งรถมา ฮะ ม่นก็แปลว่าแบบ เบียดเสียดมุดมุดอะไรมาอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้จะเหลือเค้กช่ำนี้นะครับพี่น้องเค้กจะเหลือเท่านี้นะครับ จะเหลือลอดช่องแต่เผือกหมดนะครับเค้กชาไทยก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ชั้นสองถ่ายรูปสวยนะครับชั้นสอง มันมอง
วันนี้คนไปดาดฟ้าเยอะอยู่ไม่ตกหรอ มันนี้คนไปดาดฟ้าหลายเพราะว่าอากาศดีบลูเบอร์รี่ชิมหรือยังมีบลูเบอร์รี่มาไหม
ยัง รอติดตามนะครับพี่น้องเข้าสีเดของดีเมืองอุดรเป็นป้ายติดหน้าร้านเลยใช่ไหมติดตรงไหนอ่ะ
เป็นเกียรติบัตรให้แล้วก็เป็นป้ายหน้าร้านก็อาจจะแบบเอาใส่ป้ายตั้งข้างหน้าก็ได้ว่าเป็นของดีเพราะว่ามันหน่อยร้านอยู่ตรงบันไดอ่ะเออก็ต้อง
เอาไว้ตั้งไง
เอาง่ายๆถ้าเป็นคาเฟ่อะร้านดังๆก็คือบียอนได้
ร้านเดียวในอุดรเหรอ
หลายร้านอยู่แต่ว่าไอ้ร้านที่แบบดังๆ เขาต้องดีใจดิ แต่ว่าไอ้ถ้าจะได้อันถ้าร้านเรามีอาหารนะถึงจะแบบว่าแบบลุ้นได้มิชลินอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันต้องแบบว่าต้องมีอาหารของกินมีอะไรอย่างเงี้ย ยากอยู่
ทำอาหารเนี่ยเขาจะเป็นอะไรอย่างด้วย
ถ้ามีอะใช่ใช่แต่ว่ามันจะมีเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละลูกค้าเขามาละเขามาไก่อันบอแล้วบัดนี้นะ
เป็น อุ้ย ลุ้นทองอยากได้ทอง
ลูกค้าเข้ามาไกลแล้วทีนี้เขาบอกว่าอยากกินข้าวก็เลยว่าลูกค้าสั่งอาหารตามสั่งร้านข้างๆแล้วก็มากินในร้านได้นะคะคือจริงๆไม่อยากให้เขาเข้ามากินหรอกแต่ว่าคือไม่อยากให้เขากลับแม้เขาหิวเขาเขาว่าเขาจะไปกินเขาเมื่อคืนก่อนอยากเขาบอกมา
ได้ เห็นใจแต่เราก็มี
ไม่กลัว
อันนี้นะเราก็มีผัดไทยที่แบบว่าอร่อยมากๆอยู่ข้างร้านเราเลย
ใช่เขาก็ไปสั่งไออาหารตามสั่งแล้วก็สั่งผัดไทยมากินในร้านก็ถามว่ามันได้ไหมเพื่อเขาอยากเอาลูกค้าแหม่มันต้องสามารถไก่นะสินะ
เชิญเลยครับ ลูกค้ากำลังบุมบัมพี่น้อง
กำลังแบบได้บอได้อะไรไหม อัปเปอร์ได้อะไรไหม
อุ้ย ทองบ้างเหอะอยากกรีด
กี่มีคน ในเค้กเลยนะอะไร
เหรอ
แก้ว
เค้กฟรีอย่างนี้เหรอ
ใช่เค้กปิ้งหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำไรให้ลูกค้า
ป๊า ด เลิศเวอร์เพียมองนางช่ำๆ
ได้อะไรไหมได้ทองไหม ขอให้ได้เถอะ ไม่ อัปเปอร์ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยเหรอ โหดจังวะทองมันไปอยู่ไหน
สั่งบ้างก่อน
อันนี้ไงชิมอันนั้นอันมาใหม่บลูเบอร์รี่อ่ะ
ใครสั่งก่อนบัน ไหนไหน
บลูเบอร์รี่มาใหม่
บูรี่ อันข้างล่างสุดเหรอ เอาอันหนึ่งเอาล่างอันหนึ่งเอามาเป็นสั่งก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะอันนี้ใช่ไหมพี่เอิร์ธ
แคบหมูเล็ก
สแกนได้เลย
แคบหมูเล็กเขาจะถือกว่าในออนไลน์เพราะว่าเขาบริจัดค่าส่งพี่น้องถ้าออนไลน์เราจะขาย229 บาทนะครับแคบหมูเล็กอยู่นี่เราขาย200ได้กินเลยทันทีทันใด
พี่มาซื้อเพราะพี่ศรีสุขบอกว่าเขาดูเพจผู้ใหญ่ร้านฟินแลนด์แล้วก็บอกให้พี่มา
ใช่ไหมฮะ มาตาม รีวิว
รู้จักไหมคุณศรีสุขเขาบอกว่าเขาดูเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ เขาเลยบอกให้มานี่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> สวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับ
เขาจับสลากอะไรไม่ได้อะเขาซื้อตั้ง600 กว่าบาทเพราะเขาอยากได้
<laughs> ได้ครับมา
ก็รอแต่ตัวจริงน่ะ
ห้ามตัวดิห้ามตัวผมดิ
รอมากเลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้อย่างเดียว ไอ้เนี่ย ลาเต้กลับบ้านนะ
เราจะได้ของดีเมืองอุดรแล้วนะครับรอติดตาม
ได้แล้วนะคะ
ของดีเมืองอุดรก็คือแบบขอยากมากนะครับถ้าไม่เป็นของดีจริงๆก็คือไม่ได้นะครับ
ยังไม่เซ็นน้ำหนักเสร็จแล้ว
วันที่30ขออนุญาตพาเลิกงานพาน้องๆไป กินเลี้ยงมื้อนึงใช่แบบเลี้ยงอาหารน้องมื้อนึงเพราะว่าน้องทำงานจะมาอีกมัน
ดินเนอร์ New Year's ได้
โบนออกโบนัสนิดนึง
กินอะไรก็ว่ามา
บูดแอนโฮ
เออ
บวชกันแล้ว
เลิศนะ
บวชแล้ว
พูดถึงว่าให้10ปกติก็ไปกินเดี๋ยวใช่ไหม
แต่อัปเปอร์เขาไม่ไปนะเขาเสียสละ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนแบบว่าแบบ กินอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
ผมเป็น introvert ครับ
introvert กินข้าวกับเพื่อนไม่ค่อยเก่ง
เอาเหรอ
แต่ดูจากหน้าไม่น่าจะ introvert นะ
introvert จริงเหรอ เดี๋ยวก็หาย
introvert กี่โมง
ไปกับบอสบ่อยแล้วก็หายไปกับคุณ
introvert กี่โมง
introvert ตอนบอสน้ำมันเป็นเปลี่ยน
บอกมันเคยมาได้บอกว่ามันพนักงานอยู่ออฟฟิศขอนแก่นคือแลนต่ำดีแท้อันบุฟเฟ่ต์ อันวันยวนอุดร
โอ้ ยพนักงานอยู่อันนี้ ได้บีบข้อไปกินเอา
ยูนี่บีบเข้าไปกินเขา
บอทาอยู่ขอนแก่นมาแต่ยางไก่บอสเลี้ยงข้าวหน่อย
แรงต่ำแรงต่ำ
ชาวาศาสนาอาบน้ำกับบอสเลี้ยงอันนี้หน่อยตีน้อยหน่อยยูเบิร์ตศาสตร์
เดี๋ยวก็หลุด
คุยพ่อกับพ่อข้างในไม่หนักมองอะไรข้างในอะไร
ชั้นสี่อากาศเย็นมากครับบอส
ใช่ไหม
บอสลองขึ้นไปดูครับจะเหนื่อยครับ
ชั้นสี่ตอนนี้นะ
ใช่ครับอากาศเย็นมาก
อากาศดีมากลูกค้าขึ้นไปเยอะอยู่
ลมพัด ลมมันพัดวือเลยครับ
ตอนแรกว่าจะร้องคาราโอเกะกับพี่แมทธิว
เฮ้ยคลิปเมื่อวานน่ะเลิศอยู่นะที่ถ่ายกันล่าสุดรอปล่อย
มัน ตายก็ไปตามบอก
ที่ว่าสอบบริตาแม่ที่ว่า
คลิปสะดุด
พี่คะอันนี้อะไรคะมีคลิปสรุปมันมีสองคลิป
ลงหรือยังเนี่ย
ยังวันนี้จะลง
ก็อยู่ไม่ลง
5 อยู่5อยู่
คลิปสอบ
ฉันมากหลาย เอาไม่ต้องสั่งมาดิสูลูกค้าจะมาก่อนสั่งก่อน
ไปสั่งเลย
อะไร
เป็นแรงมาอยู่